พอหรือยัง
ยัง
สู้ไม่สู้
สู้
สู้ไม่สู้
สู้
สู้ได้ถ้าเราละสู้คนในใจเขาไม่ได้ดอก
แม่ตีว่าจังสั้นตี
ว่าจังสี่แล้ว
เป็นอย่างนี้ยีสู้บ่ได้
ว้ายเอาหยังไปสู่เขากินเหล้าสู้ดิ
มันก็สิไม่แนวสู่อยู่หันล่ะ
วันเมื่อวันแรกสักแตกก็เหล้า
ไม่ยาบ่มักลูกไผ่กินเหล้า
เอาไปยังสิบ่มักเฮียงดีตัวส่วนกันกินเหล้ามวนกุบทีบกุบแดน
มันสิมาดีแค่ไหนบ่มักลูกไผ่กินเหล้าว่ามันเป็นคนบ่ดี
เออ
อยากสิบอกแม่ยาอยู่สิดีที่ซัวมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับกินเหล้าดอกยา
เอาเป็นอย่างคือว่าจังสั้น
สแตกหน้าป้ามันก็ซัวได้ดอกมันก็ไม่กี่ซัว
เรียนแจ้งไปถึงท่านแม่ย่าตี
เออเรียนเชิญไปถึงท่านไหมคะ เห็นว่าลูกไผ่กินเหล้าเก่งเต้นหน้าห้านก็ย้อนมามากวนดอก เออจังไหนก็หักลูกไส้แม่คือเก่านั่นล่ะ
เอาเจ้าเป็นอย่าง เอาสิตายสิจังไห้บัดนี้
ข่อยเมีย
เอาสิว่าเมียขึ้นยังบัดนึงบัดเดียวแถวบังหันเขาบ่เมีย
ข่อยเมียข่อยเมียขึ้นรถมันแลนตึ้มตำใจข่อยโลด
เจ้าบ่ได้เมียเจ้าบ่ได้เมีย
ข่อยเป็นหยา
ข่อยเบิ่งจากลักษณะแล้วรับรองว่าเจ้าบ่ได้เมีย ข่อยบ่ได้ว่าได้พี่น้องว่า
จะมาอย่างก่อน
เจ้าอยากกินเบียร์พะนะ
ฮะ โมแมนข่อยเมีย
เจ้าบ่ได้เมีย
ข่อยเมียตัวอีแม่ข่อยบอกงานสมือข่อยเมีย เมีย
เสียงสวรรค์ตัวนี่
ฮะ
เสียงสวรรค์เมื่อกี้
เอาหลอยเปิดให้ได้ยินอยู่
แค่เปิดโลกก็เปลี่ยนต้น
แม่นติ
เออ
ข่อยสิเมียจังไหนข่อยได้ จึกข่อยได้ยินเสียงนี่ข่อยเศร้าโลด
เจ้าลองเบิ่งบ่
ลองเบิ่งจักบาทเลย
ลองเบิ่งจักนิดจักหน่อย
ให้ข่อยจับแล้วมือเด้อ
เป็นจังได
เย็นเจี๊ยบเลย ว้ายไปไอ้ถือไว้ก่อนมัน
เออ
มันมองหน้าข่อย
เอามันสิไปมองหน้าเจ้าได้จังได
นั่นน่ะมันมองหน้าข่อย
เอามองแบบไหนบัดนี้
มันมองกับข่อยมันท้าทายข่อย
เอาเว้าก็เป็น มันเว้าจังได
มันว่า
มากินกูแม่มึงใจมากินกูแม่
วัดหวังบังแม่มึงใจวัดหวังบังแม่ โอ้ มึงถูกจากอีแม่มาซะนี่ฮีไงหน่อยไปซะแล้ว ข่อยจะคุยกับมัน
เจ้ากสิเว้าน้ำมันพร้อม
ถูกต้องครับผม
จักไผเป็นไผเอาเว้าเบิ่ง
กูของจริงกูของแท้แต่มึงต้องหัวสมจริงกูแน่ๆกูจริงแท้กูจริงแท้แฮ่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 แล้วก็ไม่ไล่แง่แล้วก็ไม่
เจ้าจีว่าจังสั้น
Come on baby
อ่ะลองชิมเมืองจัก หน่อย
Come on come on มึงคิดว่ากูย่านมึงเหรอ
เย็นเจี๊ยบเลย
เออบักเลี้ยง
จริงลิงมึงจะสิงตากู คันมันกูกินแล้วจะใส่กูเมา คันมันกูเมาแล้วจะอยากสีหัวคนนะ
เนี่ย โอ้คาถาวัตอาจารย์ใดวะ
มื่อนี่โสดได้มื่อนี่
เอาขึ้นมาจังสั้น
ผัวบ่มา
ก็เลยสวด
คนโสดเฮ็ดหยังก็ได้เพราะว่าโสดก็ดี
สีไปก็ได้
ไปบ่ได้เว้าเด้อ
ไปว่าเอง
อ๋อ
ตรงไหน ดมเบิ้ง
ดมซื่อๆก็มีแห้งตัวนี้เขาว่า
แต่ดมยังซ้ำนี่ลองชิมเมืองจากหน่อย
ชิมยังน้อยกันเนอะ
เออจากนิดจากหน่อยลองชิมเมืองลองชิม พี่น้องนาฮันเอามาให้อีกกับคุณเห็นบ่ เป็นจังไหน
ว้าว
จังไหน
ฝากไปบอกพี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะ
เอาบอกว่าจังไหน
บอกลูกบอกหลาน
เอาคือสิวางสั้น
อย่าสกินเนาะ
มันเป็นอย่าง
มันบ่แซ่บ
เอาบ่แซ่บจังไหนคือกินอีก เอาไปสามารถเอามาให้ข่อยก็ได้คันบ่แซ่บ จังไหน
ว้าว
เอา
อย่าจะกินเนาะ
เป็นอย่าง
มันบ่แซ่บ
เอามาเป็นตาสั่งแท้เอาเนี่ยคันว่าบ่แซ่บเอาอีกเลย เอาเอาอย่าเบิดเด้อจังไหน จังไหน
อย่ากินเนาะ
เป็นอย่าง
มันบ่แซ่บ
มันเป็นตาสั่งแท้
ครับ พี่น้องเขาบ้านเบิดเหรอ
โอ้ยพี่น้องบ่ได้อยู่ทางนั้น
ฮะ
พี่น้องอยู่ทางหลัง
หลังหลัง
งวกใส่ไปทางขวา กำลังหันนั่น
โอ้ยกูเองวิ่งอยู่
เออ
ครับผม
นั่นอย่าง
แป๊บนึงครับ
เอาของนี่ก็สิบ่บ้างของนั่นก็สิเอากัน เอาไปเอาจะกินเบิร์ดเด้อมันสิเมาเด้ออย่ากินเบิร์ดมันสิเมา
ว้าว
นั่นอย่าง
ไม่อยากมาป๋องหน่อยนี่
เอาพวกเฮ็ดของซ้ำกันเบิร์ดเอาจะเฮ็ดอย่าง เออ เอาไปจังกัน
เอาป๋องละสามบาท ว่า เอา
ฮะ
พี่
แม่นอย่าง
ใส่ยางยับมาจากบาทกันหมุนจากบาทกัน
หมุนพร้อมติ
บาทเบิ่งไปเบิ่งมาเจะก็รอแต่ละเนาะ
เอาจะมาย่องกันย่ำเมานะ
เออ เว้าก็เว้าซะ
ว่าไหน
มื้อนี้ผัวก็บ่มานำเด้
เออ
เขาไปฉี่กันไป
เว้ย จะเป็นสีกันจังไหนก็เป็นทั่ว
บ่ได้สิ
บ่ได้
ฉี่กันบ่ได้สิ
บ่ได้คันถือเมื่อ
อืม
ถือกันเนี่ยก็สิล่ำมวนอยู่ล่ะ
เออ
คันถือเมื่อบ่ถือกันหมาที่สิล่ำ
เพราะเราแต่หมาตัวนี้มันสิล่ำแล้ว ไม่ไปซีเรียสยังไง
เอา
ขอบคุณหลายๆ
แล้วนั่งไห้แล้วนั่งหัวบัดนี้ แม่นอย่าง
สอยสอยพี่น้องฟังสอย
เออ
ไข่เป็ดก็เอิ้นไข่เป็ด
เออ
ไข่ไก่ก็เอิ้นไข่ไก่
เออ
ไข่คนจังได๋มาเอิ้นไข่หา
เอามันก็มีแนวผ้าเอื้อนอยู่หั่นละ
นี่ <laughs> โอ้ยโอ้กวนวันนี้หมอลำตำรวจวัน
คือบ่มาหมู่บ้าน
มาไปแล้วมีงานอยู่นั่งรอ กินเบิดละแม่ว่าจะเป็นเบียร์ฟรี เบียร์ฟรีกินได้เบิดมือ
คันเบียร์ซื้อเด้
เบียร์ซื้อเบิดมือก็บ่กิน
ขี้ที่มักมวนตัวนี่แม่
อ้าว กินเบิดแม่กินเบิด กินเบิดกินเบิดทุกเบียร์ เราก็กิน เบียร์ก็กินไก่หีก๋วยเตี๋ยว
เออนะ เอาจะ เพิ่นสิท้ายหน้าทึ่งเพิ่นบ่ได้ท้ายหน้าใต้
ไทยหน้าเล็กกับไทยเลยไม่ได้ซื้อมาเพื่อบาทหรอก
ปีหน้าสิบ่ได้เฮ็ดใหม่ซะติ
เฮ็ดหยัง
เวทีก็บ่ต้องตั้ง
เออ
แดนเซอร์ก็บ่ต้องมี
เออ
ล้อมสังกะสีเบิ่งหีเจ้า
เดี๋ยวบอกไปทัวร์เนาะ ครับผม เมาเป็นเพื่อนหน่อยไม่ต้องห่วงครับหมอ ไม่ต้องห่วงดอกเพื่อนนะจับมือจังหวะนี้เอ้ย
เราก็เป็นเซี่ยว ก็เป็นเซี่ยวกันไว้เถอะเดี๋ยวนี้
อ้าวไม่ได้ซีเรียสดอกสมัยแม่เด้อล่ะแม่จะมาสู้ ครับ ขอบคุณหลัง ขอบคุณค่ะ
เอาคือเฮ็ดคอยเถอะ
ขอบคุณเลยเดียว ขอเสียงคนอกหักหน่อย ขอเสียงคนโสด สมน้ำหน้าผู้ให้หลาย
เออ บ่แม่น
ไม่แม่น
เพิ่นเรียกโดนเพิ่นก็เลยยังโสดอยู่
ไปหาเขา
พักเขาละเสียจังได
ไปว่าว่าเขาว่าคอยดอก
กูจักอยู่ปานนั้นก็ยังคุ้มหักเขาอยู่
เออไปอยากหาเขา ไปเข้าใจอยู่ ไปเข้าใจแล้ว
เข้าใจอย่าง ไงเขาอธิบายได้ไหม
ไปเข้าใจสุยังสุแนวแล้ว ไม่ต้องเมา สต็อปยูเมา
โอ้ยบอกภาษาอังกฤษ
ลูกเคิร์
ให้เขาอธิบายนะ เศร้าให้สักก่อน
บ่ต้องยังหลายถ้าเบิกใจก็หายไปโลกบ่จำเป็นต้องขอโทษบ่มีสิทธิ์โกรธคือง่ายดอกว่า คนบ่ฮักกันจะได้เบา ก็ หนักหนา แค่เหงา แค่มีน้ำตา แม่นบ่บอกลาน้องก็เข้าใจ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาตัวไม่หัวใจ ขอบคุณเด้อที่ให้เป็น คู่ซ้อมหมอบทางห่วงใย สร้างหนังละครเมื่อพร้อมเล่นจริงไอ้ก็ทำลาย จากนางเอกตกเป็นนางฟ้าสมมุติหักลาอีหลีน้อ เข้าใจแล้วล่ะบ่ต้องมาอธิบายหยัง สิเช็ดเองน้องน้ำตาพังปังแค่หักผิดหวัง พูดความหมายคุ้มไปเบิดนี้ขอบคุณอีหลีที่แสนมีใจ พบน้องทันเวลารอใคร เบิดฮักก็ไปเข้าใจแล้วล่ะ บ่ต้องยังลาถ้าเบิดใจก็เศร้าตัวพอถือว่าโลโต กันน้องเงียบไปโลดอ้ายอย่าได้เอ่ยลา หยุดความสัมพันธ์บ่ต้องไปต่อกับเพราะ ว่าเข้าใจแล้ว ว่าที่ผ่านมาว่าอ้ายบ่เคย บอกเคยหา เข้าใจแล้ว ต้องบอกอย่างเดียว เข้าใจแล้วล่ะบ่ต้องมาอธิบายหยังสิเช็ดเองดอกน้ำตาพังปังแค่หักผิดหวัง พูดหมดความหมายคุ้มไปเบิดนี้ขอบคุณอีหลีที่แสนมีใจ คงน้องทันเวลารอใคร เบิดฮักก็ไปเข้าใจแล้วล่ะพี่แก้วไหมบ้าง แก้วไหม บ่ต้องยังลา ถ้าเบิดใจก็เศร้าตัวทอถือว่าหลุดโต กันน้อง เงียบไปโลดอายอย่าได้เอ่ยลา หยุดความสัมพันธ์ก็ต้องไปต่อกับเพราะ ว่าเข้าใจแล้ว ว่าที่ผ่านมา ว่าอายบอกเคย บอกเคย หา